โอเคครับพวกผมครับเอาก็มาอยู่ตรงหมู่บ้าน NPC เฉย อยู่กับผมครับวันนี้เราอยู่กันในโปรเจกต์ใหม่นะเป็นโปรเจกต์เอาชีวิตรอด 287654321 ใหม่นะ โปรเจกต์เอาชีวิตรอดซีซั่น2แล้ว อยู่ๆเราก็เกิดในหมู่บ้าน NPC เป็นไปได้ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ครับเจอแล้ว ก็จะอี NPC ออกมาหน่อย เย็ดของโอ้ my god นั่นเหล็กมาแล้วฮะโอเคแอปเปิลแอปเปิล <coughs> นี่ฮะเราเจอหมู่บ้าน NPC ด้วยนะฮะ โอ้จะใส่ก่อน แต่ว่าเราจะอยู่บ้านหลังนี้บ้านนี้คงไม่มีคนอยู่มั้ง บ้านนี้ซอมบี้ขึ้นมาได้ด้วยเดี๋ยวขอขุดดินก่อน ขอไม่ให้อยู่กลางเกาะเถอะขอร้องมาเราจะอยู่บ้านหลังนี้นะ บ้านหลังนี้ โอเคถ้ามีเสียงลายก็ต้องขอประทานโทษ อยู่กลางเกาะแล้วเนี่ย เอ้า ต้นไม้จะมีไหมนี่ สูง แต่ไม่เป็นไรเราก็มีของเยอะอยู่นะโอ้ฝั่งนู้นต้นไม้เต็มเลยเดี๋ยวเราตัดต้นไม้ฝั่งนี้ก่อน มันก็ไม่ได้อยู่ในเกาะใหญ่เลยมาก เสียงอะไรก็ต้องขอ <coughs> หาโทษแล้วช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายด้วย โอเคตัดไม้ไป อย่า fuck you
พี่แป๊บครับ มาแบบนี้
โอเค
ใช่ไหม
ตัดไม้ต่อไป
เล่น ขอสร้างบ้านให้พี่แป๊บจะได้
โอเคหกแล้วแล้วหกแล้ว
สร้างสำหรับคุณ
แต่ถ้าจะส่งอะไรมาขนาดนี้นะบล็อกหมดแม่งเลย
สวนสัตว์มีบ้าง นี่คือสัตว์มีไหม
โอเคได้ข้าวมาแล้ว
ต้องใช้ TNT เขาเข้าระเบิดเอาไหม
ได้ข้าวมาแล้ว อาจารย์จะเอาข้าวมาหน่อยนะ
เอา
เออ
TNT ก่อน
เอาเลยกล้าตกเร็ว
ไม่ต้องสร้างนะ
จึ๊บ
เพราะว่าเดี๋ยวบ้านพัง ต้องหาต้นไม้สูงๆ
ไอตรงนั้นอยู่ไหนนะไอ ที่เรากดไว้ไหนว่า นั่นไงเราลืมบ้านอีกแล้วนะบ้านนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ไอเตาเผาน่าจะมีอะไรสักอย่างไม่มีอะไรเลยเหรอ
ต้นไม้สูง แค่นี้ได้
ไอ NPC ปิดประตูใส่หน้าอีกว่าแต่ฝาก
นี่แรกต้นนี้เลย
โอ้โหขึ้นยากมาก ทุบประตูก่อน ไอ้เอ็มพี ชักจะ โอ๊ยแหลก
เกิดมาตุ่ม
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอเค
โอ้
เราก็ได้บล็อกไลน์พวกนั้นไปแล้วนะ
ไม่ได้
เรา
รู้แล้วต้นไม้สวยๆ
ไม่ใช่ลาสิ ออกจากกลุ่มไปแล้วนะ
มีตรงนี้เลยทำบนต้นไม้เลย
ถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขอประทานโทษนะฮะ เด็กมาเล่นกันนะฮะ
แต่ว่า
โอเค เพราะพวกเด็กๆมันมาอยู่บ้านเรานะฮะ ก็ต้องเห็นใจกันด้วยนะ แล้ว
นี่
บางคนอาจจะถามว่าทำไมช่วงตอนเช้าไม่ค่อยลงคลิป
จะอยู่
เพราะว่า
เพราะว่าจะ
ผมไปเรียนพิเศษนะโซเดอร์
ไปสร้างบ้าน สร้างต้นไม้ให้
เปิดเทอมก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะโซเดอร์
ขอมาต้นไม้ใช่ไหม
ไม่แน่ก็ลงอ่ะนะ
ไม่ เดี๋ยว ฟ้าไม่ใช่
บ้านหลังนี้เราขอโทษนะเพื่อน <coughs> ขอบคุณจริงๆสำหรับหิน โอเค เราจะขุดหินจากบ้าน NPC มาแล้วครับ เราขอโทษนะเพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจอะแต่เราจงใจนะ NPC เราขอโทษ
คืออะไรอะเจอแวบ
ถ้ามีเสียงแล้วก็ต้องขอประทานโทษกันด้วยนะคะ เด็กมันเล่นกันนะ เด็กโขงนะเด็กโขง
ๆเนี่ยโกเลม
เด็กโขงมาเล่นกันนะเด็กโขง
ไปดูโกเลมกันไหม ไม่เอาโกเลม
โอเค ขอบคุณนะ บ้านช้า บ้านของ NPC ที่ทำให้เรามีวันนี้นะ ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ที่เราได้หินมา 20 อันแล้ว เพราะหมู่บ้าน NPC ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราค่อยลงเหมืองอ่อน โอเค แล้วจะทำไมทำเยอะจังเนี้ยล่ะ โอเค แหม นอกจากจะให้เหล็กเราแล้วยังให้แบบ ของดีกับเราซะอีก ขอบคุณจริงๆ ว่าเราขุดหินมาทำไมเนี่ย เพราะเรามีเหล็กอยู่แล้วนี่8 ก้อน เออ จริงด้วย ทำไมเราไม่ฉลาด
พอ ไปเลยนะ ไม่บอก
แล้วโปรเจกต์เอาชีวิตรอดซีซั่น2นะ จะทำให้มันนานๆเลยนะฮะ
ไม่ใช่ บ้านอ่างเลย
จะทำให้มันนานๆเลยนะฮะ
ว่าต้องสูงขึ้น
โอ้ย
เนี่ย
หินจะหมดแล้วนะโอ้ยจะพังแล้วเนี่ย เราก็เอามาก่อนนะก็ได้นะเผื่อจะไอของเหล็กมันจะพังเนาะ
สูงมาก ยิ่งสูงอีก
แต่เรายังไม่ใช้นะคะของเหล็กนะ เราเสียดายอะ รู้จักเป็นคนเสียดายตั้งแต่นี้เมื่อไหร่เนี่ยก้าว รู้จักเป็นคนเสียดายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยก้าว <laughs> ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วครับผม ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ครับ โอเคมา โอเค เอาดิคุณ NPC
ฟ้า
เรา
ฟ้าเหรอ
ฆ่านายแน่
ไม่ได้ ไม่เป็นไร
โคตร
ถึงฟ้าแล้ว
โคตรชั่วเลยเรา
โอ้
ขนาดฆ่า NPC แล้วอุ๊ยเดี๋ยวเราขุดนี้ไปด้วยกว่า
ก้อนเมฆเลยอ่ะ
โอเค
มันเป็นก้อนเมฆเลยเหรอ
ขุดชั้นหนังสือไว้ด้วยนะ โอเคปะ
มันเป็นเมฆเลย
ไม่รู้นะทุกคนจะได้ยินเสียงนี้หรือเปล่าแต่ผมได้ยินชัดมากเลยมาเล่นกัน นะ โอเค ขุดชั้นหนังสือไป ปังอะ ระหว่างตัวครับหาคุณเหรอครับ9โอเค โอเคขึ้น ก็โคตรแย่เลยทำไมเราเป็นคนแบบนี้เนี่ยก้าว ทุบบ้านเขายังฆ่า NPC ฆ่า NPC อุ้ยไก่
ดีมั้ย
ไก่กุ๊ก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  ล่อมาแล้วมันก็เราก็มาฆ่ามันคืออะไร
มันไม่ได้ ทำแบบน้ำก่อน ตรงนั้นก่อน
ขุดไป
เอา
โอเคขุดกล่องไปด้วย
ขอสร้างบ้านก่อนได้ป่ะทุกคนได้
ขุดกล่องไปด้วยขุดกล่องไปด้วย ทำไมเราเป็นคนแบบ NPC กระโดดดิเพราะว่าทำบ้านฉันทำไม ทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะจะเอาครับคุณ NPC ครับ ทำไมล่ะครับจะมาช่วยเพื่อนคุณเหรอครับไปออกไปออกไป มันบอกว่าทำเพื่อนฉันนี่ บอกว่าอย่าทำบ้านฉันนะเหือแล้วมันก็ตายไป อย่ามาขัดขวางการทำงานของผมนะ การทุบบ้าน NPC เป็นอะไรที่ดี งั้นอย่ามาขัดขวางผมเลย ไม่งั้นคุณจะเจ็บตัว EP แรกก็ไม่มีอะไรมากฮะเราก็จะมาทุบบ้าน
รอก่อนได้ปะ
NPC เล่นๆนะ เพื่อเอาทรัพยากร แต่ทรัพยากรแค่นี้น่าจะพอแล้วมั้งดูดิเหล็กเสื้อ โอ้โหเกิดมาได้เสื้อเหล็กอะโคตรดีอะก้าว
นอนหรอ หนอน มารอพระอาทิตย์ก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้ใครตดวะ เด็ก เฮ้ยเมื่อกี้ใครตด ไอ้ตดเหรอ
ไม่
น้องเราไงน้องไอ้ตดใช่ไหม ไอ้
ไม่ได้ตอบ
ยิ้มทำไมอ่ะ ทุกคนครับไอ้มันตดด้วยเหม็น ไอ้ตดเหรอ
ไม่
โคตรเหม็นเลยไอ้
กลิ่นมาจากไอเลย
นะฮะท่านผู้ชมครับดูครับไอ้มันตด โอเคเรามาเข้าเรื่องละไอ้ตดที่เหม็นมาก กลิ่นหายไปแล้วโอเค คอยยังชั่วหน่อยโหเราเลาะบ้าน NPC จนเหลือแค่ประตูแน่นอน เราจะเลาะจนกว่าจะเหลือแค่ประตูนะ โอ้โหคุณ NPC ครับมาดูกันเลยนักหนาครับ ทุกคนมาดูดิมันทำบ้านเราเงี้ย เฮ้ยเราไม่ได้มันอยู่บ้านเราเลยนะอะไรประมาณนี้นะ เราต้องการทรัพยากรไม้จริงเฮ้ยแครอทแครอทแครอท ฟาร์มแครอท โอเค แล้วก็ วัน EP แรกเราก็จะหาอยู่ใกล้ๆบ้าน NPC ก่อนแล้วกัน
สีอื่นบ้าง
แค่หลักแค่หลักก็หลัก
งั้น
เราจะ
สีอื่นหน่อย
ไม่มีซีด
ไม่พอ
เอ้ยเดี๋ยว
เราไม่ได้สีชมพูใช่ปะ
เอ้ยอันนี้เป็นของอันนี้แครอทอ๋อใช่ อ๋อทำไมปลูกไม่ขึ้นล่ะนี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นอุ้ย เราไม่มีที่พรวน เราขอโทษนะเพื่อน NPC ที่เรา นายมาพวนเองวันนะเราต้องการอาหารเป็นขนมปัง เราเจอแกะแล้วครับเดี๋ยว น้องแกะ โอ้ เราเจอน้องแกะ ได้หนึ่งละได้ขนแกะหนึ่งละเฮ้ยน่าใช่น้องแกะมั้ยนะ เออน้องแกะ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 อย่าวิ่งหนีพ่อสิลูกอย่าวิ่งหนีพ่อสิลูก จะมืดละเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปอยู่หาอยู่หมู่บ้าน NPC สักหลังนึง เดี๋ยวขอหาบ้าน NPC ก่อนนะ โอเคเราหาบ้านแล้วเราจะอยู่บ้านหลังนี้ หลังนี้หลังนี้นี่ ตามผมมาครับท่านผู้ชม หลังที่มันออกมีเสียงไฟอ่ะเนี่ยหลังเนี้ย โอ้มืด โอ้ my god คนแก่เราอะเข้าตัวยัง เอาคนแก่โอ้ fuck โอ้ fucking dead โอ้ my god คนแก่ โอ้ my ช่างมันอะเอาคนแก่เอาช่างมันเถอะครับเดี๋ยวเราจะมาปิดนี้กัน ต่อใครเราจะอยู่บ้านหลังนี้ก่อนนะ นี่ไงมันมีท้อนให้เราด้วยโอเค โอเคถือปากนี้ เราจะต้องผ่านคืนแรกไปให้ได้โอเค Hello my friend แมงมุมแมงมุม ผมว่าเราควรครับ คืนแรกก็จะต้อง อาศัยหมู่บ้าน NPC ทุบบ้าน NPC แล้วยังขโมยบ้าน NPC อยู่ทำไมเราเป็นคนแบบนี้นี่ก้าว ไปแล้วก็ปิด ปิดเนี่ย ถูนี่ออกมา จะ โอเค เรามาทำ เตาเผาก่อน เตาเผาสักเตาหนึ่งก่อน ทำไมเราไม่ไปโดจากบ้านหลังนั้นมาวันนี้ลืม เราก็ออกไปแล้วก็มีสิทธิ์ตายอย่างเดียวนะเราอย่าเพิ่งออกไปเลย แถววัด NPC ยิ่งมีพวก ไอเยอะอยู่ด้วยเดี๋ยว เรามาเผาท็อตก่อน This is the fire they say from me for เราจะมาทักทายทุกคนก่อน สวัสดี
ลองใส่
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
อยู่นะ
รู้สึกเหมือนมีคนเป็นเหยื่อซอมบี้ไปแล้วนะหนึ่งคน โอ้เดี๋ยวเราจะ Hello my friend <gasps> หนีไปแล้ว skeleton skeleton อะ skeleton Oh my god เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวทำไมเราทำอย่างนี้นี่ก้าว เสี่ยวพี่เกลอะ พี่เกลแกน่ากลัว ทำไมเราชอบสายล้อเนี่ยโอ้โห โอ้โห พี่เกลแกจะยิงธนูมานะแต่ไม่โดนนะโอเคเราเปิดไว้งี้แล้วกันสองข้าง โอเค โอ้ hello guy Oh my god Oh my god Oh my god EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่เอาชีวิตรอดธรรมดา โอเคนะโอเคในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆลิ้นพันกันเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะคะโอเคครับบายครับบายครับ โอเคคืนแรกก็ ผ่านไปได้ด้วยไม่ดีนะเดี๋ยวมาดู EP 2กันจะเป็นไงนะ